สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม BattleCats นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นด่าน Titan Maniac นะครับ ซึ่งเป็นด่านระดับ 9 ดาวนะครับ ผมก็จะเข้าไปเคลียร์นะซึ่งผมได้เตรียมทีมไปแล้วก็เป็นทีมที่มี combo ลบ cooldown นะครับเป็น 3 ตัวนี้ลบ cooldown แล้วก็มีมิชิว2ตัวนะครับมีปลาหมึกไปกัน wave แล้วก็มีตัว damage 2ตัวเข้าไปสแปมเป็นพีซูกับพียักษ์ทางยังนะครับ ไปดีกว่าทุกคนลองเลย โหปั๊มเงินครับ เริ่มมาส่งแคนแคนกับรถไฟไปเอาเงินครับ ชิวๆเลย ลิงดำเริ่มมาละกอรี่สีดำ จีซูน่าจะชิวๆน่าจะไหวชิวครับกับกอรี่สีดำ กอรี่ตายแล้ว สแปมครับผมเน้นสแปมเน้นสแปมรัวๆนะเดี๋ยวส่งรีอาร์ไปรอเลย แล้วก็รถไฟไปชนป้อมครับเรียบร้อยแล้วครับไททันออกมาแล้ว เคลียร์ครับสแปมมิชิวรัวๆครับแล้วก็ปลาหมึก ตัวหลักคือ4ตัวล่างนะครับ ตัวหลักของเรา วันนี้ปรับเป็นแบบนี้นะครับ แค่แถวเดียวพอเพราะว่าตัวหลักเป็นแค่4ตัวล่างครับสแปมรัวๆ เรียบร้อยครับเราก็ได้รับไปแล้วนะครับ quest Titan Cat ร่าง Evo นะครับเดี๋ยวไป Evo นี้ว่า นี่ครับเลเวล2ไม่เคยอัปเกรด กดมามีตีเป็น wave กับตี area นะครับ งั้นเราไปเคลียร์ต่อเลยเดี๋ยวครับนี่ครับมีด่านโผล่ขึ้นมานะผมมา2 วันแล้วผมยังไม่ได้เล่นเลยที่ว่า Midas Touch นะครับมันเป็นด่านระดับ1 ดาวนะครับ ผมจะเอาไททันที่เราเพิ่งปลดมาเนี่ยไปเล่นนะครับ เอาแม็กออกครับก็ไปลุยดีกว่า เริ่มมาปล่อยเป็นงูครับรถไฟชนไป เก็บเงินครับ ไททันไว้โตที่ วิ่งโคตรไว ต่อย ต่อยครับอีกมังกร ไปครับมังกร ไททัน ตี ตีง่ายได้ครับ ได้ lucky ticket มาครับ อุ้ยดาวเพิ่มไป2 ดาวแล้วทุกคนความยาก แต่มันไม่คณามือไททันเราหรอกเพราะฉะนั้น อัปเกรดเลย ของเราแมวเรา ลุยครับ ลุยครับทุกคน ครับเป่าตังไปหนึ่งทีครับ ไม่มีใครออกมา รถไฟชนหมา โอ้โห ชนหมา ไปครับ แก๊งเครสแคทเรา แก๊งเครสแคท แก๊งแมวข้าง แก๊งแมวข้างจัดการครับ ไททันไปอีก2ตัว ต่อย2เรียบร้อยครับ ต่อยเวฟ โคตรเท่ ด่านต่อมาครับ ความยากขึ้นกลายเป็น4ดาวเฉยเลยนะครับ แต่คงไม่คณามือพี่ไททันเรา ไททันเราแข็งแกร่งเลเวล30เวอร์เวอร์ เดินมาเป่าตังครับ เป่าตัง2ที รถไฟชนหมาครับ เอาเงินเรียบร้อยครับ มังกรกับไททัน2ตัว เท่ๆนกมา ส่งมารัวๆครับ ไททันเราบอกไหวชิว ไททันเราบอกไหวชิวครับ ไททันเราบอกไหวชิว เรียบร้อยครับ แต่มา2ใบ ticket ความยากกลายเป็น5ครับ แต่แค่5มันไม่คณามือไททันเราครับ มันต้องระดับ8ถึงจะเริ่มมีความกลัวในจิตใจ มาถึงก็มีหมามาเลย2ตัวครับ รถไฟไปชนได้มา 6,000 ครับ ไททันไป2ตัว รถไฟชนอีกรอบครับ มังกร ครับเลยครับ ที่ผมได้เอาเกาะมาว่ะทุกคน ปลาเกาะไง แมวเกาะ แมวเกาะลาวาครับ ที่เรียกว่าปลาไม่ได้มันคือแมว ผมได้เอาแมวเกาะลาวามาร่วมทีมด้วยทุกคน ไป เปลี่ยนเลย ได้มาอีก2ใบครับ lucky ticket ไปกันต่อ เป็นด่านระดับ6ดาวแล้วนะครับ ผมจะเอาเจ้าแมว เกาะลาวาไปร่วมทัพ มา แมวเกาะลาวาอยู่ข้างหลัง มาจอยทัพเลย ไปครับ ลุย ไททันอุตส่าห์อัพไป30เลย เฮ้ยโคตรเปลืองตังค์เลย ไปพีจัด เรียบร้อยครับ ไททัน ไททันไหมล่ะ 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 ดูทรงแล้วทุกคน ไททันเราแข็งแกร่งเกินไปครับ เมื่อแข็งแกร่งขนาดนี้เราก็ต้องเอาผู้ที่อ่อนแอมาอยู่ด้วยครับเคียวสกะมา ไปช่วยด้วย เพื่อพี่ไททันด้วย มาครับ เหมือนเดิมครับ ไปเอาเงิน อัพให้ตันครับ เรียบร้อยตันครับไททันกับมังกรทั้งสองตัว ส่งรถไปชน อย่ารถไปเอาเงินครับ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าได้แล้วนะ เรียบร้อยครับได้เงินมาแล้วคิวสกะไป คิวสกะมาครับ ขอแค่คลี ขอแค่ติดคลีครับ ยากเหลือเกิน ติดคลีแล้วครับ ติดคลีอีกรอบสวยครับ ไททันไปครับรถไฟไปชน ชิวๆครับมีไททันเราอยู่แข็งแกร่งเดือดดัน แข็งแกร่งดุจหินผา โอ้โหไททันแล้วแข็งแกร่งจัดครับ บารมีของไททันทำให้เคียวสกะติดคลีนะครับนี่ครับความแข็งแกร่งของไททันแค่อยู่ในทีมก็แข็งแกร่ง เลเซอร์ไปทีครับ มังกรไปอีก เรียบร้อยครับ ได้มาอีก3ใบครับ lucky ticket แล้วก็เคลียร์เรียบร้อยครับ วันนี้ก็ ที่ไททันเราได้โชว์ที่โคตรจะเยอะเลยนะครับก็แย่แล้ววันนี้ก็ขอฝากไว้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ